สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญกฐิน ปี 59 นะครับ มาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ในจุดสังเกตที่อยากจะให้ดูนะครับ ด้านหน้าของเหรียญมีอยู่ 3 จุดนะครับ จุดแรกก็จะเป็น หูห่วงนะครับที่ จะเป็นหูห่วงแบบ ตันนะครับ จุดที่2ก็จะเป็นใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ให้จดจำ ใบหน้าของหลวงพ่อให้แม่นนะครับ ส่วน อีกจุดหนึ่งนะครับที่ อยากจะให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆ ตะแคงเหรียญขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้สังเกตตรง แถว ฐานที่หลวงพ่อยืนอยู่นะครับ จะมี เม็ดคมๆอยู่เม็ดหนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับ บางเหรียญก็จะไม่พบเจอนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเจอที่เหรียญไหนก็คือ จะเป็นเหรียญที่ดูง่ายนะครับ ส่วน ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็มีอีกประมาณสัก 2-3 จุดนะครับ ที่อยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับ จุดแรกก็จะเป็น โค้ดนะครับที่ต่อลงไปเนี่ยนะครับ ในเหรียญที่ผมนำมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ก็จะเป็นโค้ด อะนะครับ อันนี้คือตัวอะ เท่าที่พบเจอนะครับ ก็จะมีตัวมะนะครับ ส่วนตัวอุ ผมยังไม่พบเจอนะครับ ก็ เล่าถึงโค้ดก่อนนะครับ โค้ดของ เหรียญกฐินนะครับ จะ มีลักษณะใกล้เคียงกับโค้ดที่ตอกในเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ ที่ออกปีเดียวกันนะครับ ปี 59 นี่นะครับ ในเหรียญเลื่อนนะครับ ก็ จะมีอยู่ 3 โค้ดนะครับ ที่เขาใช้ตอก ในทุกเนื้อนะครับ ก็จะมีมะอาอุนะครับ จุดต่อไปนะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็อยู่แถว ตรง คำว่านามาพะทะนี่นะครับ นะโมพุทธายะนี่นะครับ ก็จะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับ ในเหรียญที่ มีเส้นขนแมวครับก็จะดูง่ายนะครับส่วนเหรียญที่ไม่มีก็ เป็นเหรียญแท้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นอีก ในรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอตะแคงหาเหลี่ยมหาแสงให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาดูที่คำว่า กฐินพระราชทานนี่นะครับก็จะเป็นตัวหนังสือที่คมชัดนะครับ ส่วน คาถาด้านบนนะครับก็จะเป็นณชาลีตินะครับเป็นคาถาเกี่ยวกับ โชคลาภมหาเสน่ห์ประมาณนี้นะครับ ตัวตัดก็ ให้มาสังเกตที่ หูเหรียญก่อนนะครับฝั่ง ซ้ายมือของเราจะเป็นหน้าหลวงพ่อนะครับ ให้สังเกตดูว่าหูเหรียญฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะมี อยู่ประมาณ3ขีดนะครับที่ชัดเจนนะครับ สมมุติว่าจุดนี้เลือนนะครับเราก็ พยายามหาจุดสำรองไว้นะครับก็ อาจจะเป็นฝั่ง ซ้ายมือของเรานะครับก็ จะมี เส้น ที่เป็นสันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้เป็นจุดสำรองนะครับเผื่อจุด หูห่วงเลือนนะครับ เหรียญกฐินนั้น ปี 59นะครับก็ปั๊มออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ เป็นเหรียญที่สวยงามอีก เหรียญหนึ่งนะครับ ราคาก็ยังไม่แรงมากนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด ไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็แชร์ด้วยนะครับ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็น เหรียญกฐินอีกนะครับก็จะนำ กฐินปี 39 มาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ วันว่างผมจะเอาคลิปมาลงนะครับ ครับวันนี้ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับสวัสดีครับ